โยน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 โอ้โห ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนะ เอาโยนนี่โยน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 เรียบร้อยจ้ะ ว่าจะเข้านะทุกคน free spin ขอแบบโอ้โห ขอแบบม่วงๆเต็มกระดานเลยได้ไหม จัดไปจ้ายังมาอยู่ เอาเอาเอานี่แหละจ้ะ ไว้แบบสวยๆเลยจ้ะ โอ้ม่วงม่วงม่วง อีกสามที free spin โอ้ free spin นี้จุกๆเลยทุกคน โอ้โหอ้าว มาอีกจ้ะ นึกว่าจะไม่เข้านะ ปรับ bet แล้วเข้าเลยนะทุกคนนะ เรียบร้อยหมุนฟรีครับสุดท้ายขอหนักๆหน่วงๆเลย ไปจ้ะ จบไปที่เท่าไหร่สำหรับแปดหมุนฟรีนะทุกคน เออหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์กับ bet ยี่สิบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับน้องเหมียวหง่าวอีกแล้วนะจ๊ะ อยู่กับเกม Rabbit Fortune ของค่าย สล็อต PG นะ วันนี้มีทุนมาทั้งหมด ห้าพัน นะจ๊ะ พี่ๆทุกคน ห้าพัน เอ้ยไม่ใช่ ห้าพัน โอ้ยพูดไปทั่ว มีทุนมา ห้าร้อย โม้ฝอยไป ห้าพัน มีทุนมา ห้าร้อย เรามาเริ่มต้นกันที่เบ็ดห้ากันนะทุกคน เออ เป็นไปได้ หมุนมาพักหนึ่งแล้วยังไม่เข้าเลยนะ เบ็ดห้าหมุนมือไปเรื่อยๆจ้ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะจ๊ะทุกคน อุ้ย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 เอายัง เอายัง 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 ไม่เอา ไปจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เข้าเลยนะ ปรับลดเบ็ดลงสักนิดหนึ่ง เบ็ดห้าไม่ได้เลยทุกคน เกมไวหรือเปล่าวันนี้ สงสัยเบ็ดห้ามันจะไม่ใช่ทางของเรานะทุกคนนะ ต้องปรับลดลงมาให้มันเป็นเบ็ดสอง อุ้ย โอ้โห ทำไมมันไม่เข้านะ ฮัจโจฮัจโจ ไปกันต่อจ้ะ ไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เฮ้ยได้มาแล้ว รางวัลก้อนแรก กว่าจะเข้า เดี๋ยวเรากลับไปที่เบ็ดห้าเหมือนเดิมนะ ถ้าเขาเสมอทุนนะทุกคน อุ้ย หนึ่งร้อยมาจ้ะ ไปจ้ะ เปิดเทอร์โบไปเลย เอ้ย เอาดิ เอาดิ ไม่เข้านะ ไอ้ลุ้นนี่ลุ้นไม่ใช่ลุ้นอะไร ลุ้น อ้าว มาแล้วจ้ะ เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่เข้าอยู่เลยนะ มาละ มาละ หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะทุกคน ไปจ้ะ โดดไหมล่ะ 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 โยนไม่ดี โยนไม่ดี โยนไม่โยน บอกให้โยนก็ไม่โยนนะทุกคน มาอีกจ้ะหนึ่งร้อย เบาๆ เฮ้ย มัน มันเริ่มจะเข้าแล้วเราปรับไปที่เบ็ดห้าเหมือนเดิม กำไรมาละสองร้อย ชอบแบบหมุนเทอร์โบมากกว่าทุกคน สองร้อยมาจ้ะ วันนี้เขาจะโดดให้เราหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันนะ เขาจะโยนธงให้เราสักกี่รอบ หรือเขาอาจจะไม่โยนเลยก็เป็นได้ อ้าว กระต่ายทองมาจ้ะ อ๋อ อยู่ๆกระต่ายทองก็เข้านะทุกคน รางวัลก้อนโตจ้า เอ้ย การ์ดทองนี่น่าจะมีตัวม่วงตัวแดงมาบ้างนะ ปรับเบ็ดสักหน่อยดีไหม เออ เอาดิ ช่องฉิง ช่องฉิง อ๋อ ห้าร้อยเบาๆ จะเมื่อกี้เห็นม่วงม่วงแพรมแพรมลำแรมลำไร ไม่คิดจะโดดให้เลยเหรอ อ้าว มาอีกแล้วจากการ์ดทอง เอา เอา ช่องฉิง ช่องฉิง เกมนี้ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะ จริงๆ โอ้ไม่อะ จริงๆเราเป็นสายซื้อฟีเจอร์นะทุกคน ไม่ เบ็ดสิบไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะ อ้าว จะว่าไม่ปังก็ไม่ได้จ้ะ มาแล้วจ้ะ รางวัลก้อนโต รางวัลเมกะไปแล้วจ้ะ เออ ห้าร้อยสี่สิบ รางวัลซุปเปอร์เมกะจ้ะ โอ๊ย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  เอาดิ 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 เออหือ ไม่โดดไม่เป็นไรเข้าการ์ดทองก็พอจ้า กำไรเริ่มมาขออนุญาตปรับเบ็ดนะทุกคน อ่ะ วันนี้เบ็ดยี่เบ็ดสามมาดีนะทุกคน อุ้ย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 โยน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 ไม่โยน ปล่อย auto ไปสักห้าสิบที ดูซิมันจะเข้าไหม ฟรีสปง free spin ไม่เข้าเลยนะวันนี้ free spin ไม่มาไม่เป็นไร ก้อนใหญ่ก้อนทองก้อนใจก้อนอะไรนะมาก็พอ อุ้ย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 โยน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 โอ้โห ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนะเอาโยนนี่โยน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 เรียบร้อยจ้ะ ว่าจะเข้านะทุกคน free spin ขอแบบโอ้โห ขอแบบม่วงม่วงเต็มกระดานเลยได้ไหม จัดไปจ้ายังมาอยู่ เอาเอาเอานี่แหละจ้ะ ไว้แบบสวยๆเลยจ้ะ โอ้โหม่วงม่วงม่วง อีกสามที free spin โอ้โห free spin นี้จุกๆเลยทุกคน โอ้โหอ้าว มาอีกจ้ะ นึกว่าจะไม่เข้านะ ปรับเบ็ดแล้วเข้าเลยนะทุกคนนะ เรียบร้อยหมุนฟรีครับสุดท้ายขอหนักหนักหน่วงหน่วงเลย ไปจ้ะ จบไปที่เท่าไหร่สำหรับแปดหมุนฟรีนะทุกคน เออหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์กับเบ็ดยี่สิบนะคะ ไปจ้ะ อีกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดที ชื่นใจและเข้า free spin สักรอบหนึ่งก็ดีต่อใจ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเหมียวด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะ มาทุกวันเลยจ้ะ เอ้ย เอ้ย ก้อนทองมาเว้ย อีกยี่สิบสุดที ยี่สิบสุดที เป็นคนพูดกลับหน้ากลับหลัง เอาพูดจาไม่รู้เรื่องนะ แล้วก็ชอบมารีวิวให้ชาวบ้านเขาดู เดี๋ยวเราเราไปเบ็ดห้าสักหน่อยไหมห้าสิบอะ สักนิดหนึ่ง สักสามสิบที ก่อนจาก โอ้ยกระตุยทองไม่เข้าอ่ะ เออ แคลงแครอท อยู่อยู่อยากจะเกลือก็เกลือ จบไป สำหรับเบ็ดยี่ เราไปต่อเบ็ดห้าสักสามสิบที เดี๋ยวหมดเบ็ดห้าสิบสามสิบทีนี้เราลาจากกันแล้วนะจ๊ะทุกคน ไป ปล่อยออโต้ไปจ้ะ สักสามสิบทีนะ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเหมียวหง่าวด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ อยากดูเกมอะไรบอกมาได้เลยอ้อ ยังมา ยังมา เอา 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 โยนดิ โยนดิ โยน โยน โอ้ย ขี้จะแตก ไม่โยนก็ไม่เป็นไรจ้ะ การ์ดทองเข้าก็พอใจแล้ว อีกสิบทีสุดท้าย เออ สวยเจ้า สวยเจ้า อะไรก็ไม่รู้ จบไป สำหรับเบ็ดห้าสิบ โอเค ถ้าไงวันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะ ทุนห้าร้อย จบไปแบบจึ้งๆ ไม่ต้องสงสัยนะ ทำไมมีแต่เล่นได้ไม่มีเสีย ใครเขาจะเอาคลิปที่เล่นเสียมาให้ดูอายตายห่า เข้าใจปะ โอเค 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 โดดไหมล่ะ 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 ไม่โดด โอเค งั้นสำหรับวันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะ เราเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า